เนี่ย และความเสียหายเนี่ย มันต่ำกว่าความเป็นจริง3เท่า พี่น้องสื่อมวลชนอาจจะไปดูของ BBC ก็ได้3เท่า
ไปนั่งนู่นดีแล้วขาแฟบ
เพราะงั้นความรุนแรงมันสูงขึ้นกว่าเมื่อ10ปีที่แล้ว และแน่นอน ก็กำลังจะบอกว่าในอีก10ปีเนี่ยมันก็น่าจะสูงกว่าที่เราพยากรณ์ไว้ถูกไหมนั่นคือข้อแรก คือมันคาดการณ์ต่ำไป ข้อที่2ก็คือการทำสาธารณูปโภคเนี่ยไม่ได้ทำต่อเนื่องเลย นะครับพอถูกการต่อต้าน ทุกคนก็คงจะกลัวเจ็บตัว ทุกคนก็ถอย เพราะเดี๋ยว มันก็น่าจะหายไปแต่มันไม่หายไปมันรุนแรงขึ้น วันนี้ ตัวอย่างอย่างนี้มันน่าจะให้เรากลับเข้ามาร่วมกันแล้วว่า อะไรที่เราพอช่วยกันได้อะไรที่เราพอเสียสละกันได้เนี่ยมันจะช่วยให้เรารอดกันทั้งหมด ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมัวแต่ยึกยักกันไป กรุงเทพจมน้ำแน่นอน 100% ครับ
ตรงนี้สภาวิศวกรจะสามารถส่งสัญญาณหรือว่าสามารถทำอะไรให้รัฐบาลรับทราบปัญหาตรงนี้ได้บ้างครับ
ที่จริงทีมวิศวะอาสาเนี่ยผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับ เป็นผู้มีความรู้และอยู่ในต่างประเทศมาก็นานนะครับเรียน มีโอกาสได้เห็นโลก พยายามจะบอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่หรือในกรุงเทพไม่ใช่จุดที่วิกฤตที่สุดในโลกหรอก นะครับทุกท่านรู้ไหมครับที่เนเธอร์แลนด์เนี่ย น้ำสูงกว่า8 เมตร นะครับ สนามบินเนี่ยนะครับต่ำกว่า3 เมตรไม่เกิดแบบนี้นะฮะ ไม่มีแบบนี้นะเคยมีตั้งแต่เมื่อทุกท่านยังไม่เกิดเลยตั้งแต่ปี50 70 ปีที่แล้ว แสดงว่ามันทำได้นะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำระยะยาวก็คือ นอกเหนือจากกำแพงเขื่อนเนี่ยที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยการพยากรณ์เตรียมตัวล่วงหน้า เพราะมันรู้ก่อนจะได้เตรียมตัวทันประทังที่มันรั่วไปก่อน นั่นคือ2ข้อที่ทำทันทีได้ นะครับและมาซ่อมแซม นะครับส่วนที่มันมีปัญหาก็ทำได้แต่เรื่องหนึ่งวันนี้สภาวิศวกรต้องพูดแล้วครับ ระบบของประตูกั้นน้ำเนี่ยนะครับปากแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะต้องคิดกันจริงจังแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยน้ำทะเลหนุนมา เขื่อนยังสร้างไม่เสร็จที่สร้างไปก็พัง น้ำก็ทะลักอยู่ดีถูกไหมฮะ แต่ที่ นครเวนิสนะครับก็จะมี ระบบ ที่เวลาน้ำหนุนเข้ามามันจะขึ้นมาสูบลมเข้าไป แล้วก็ ปิดน้ำไว้ น้ำก็ไม่ทะลักเข้ามาที่เวนิส ที่เนเธอร์แลนด์ก็จะมีใบพัด2อัน เวลาน้ำทะเลขึ้นมาก็จะปิดแบบนี้ เวลาน้ำทะเลลงก็เปิดออก วันนี้กรุงเทพมหานคร อาจจะต้องคิดเรื่องนี้แล้วและถ้าเกิดไม่คิดมันไม่ใช่ทำปีเดียวนะครับ พวกนี้โครงการมันทำ10 ปี เราจะปล่อยให้ถึงวันนั้น คำขอโทษก็ไม่ได้แล้ววันนั้นเพราะตรงนี้จะไม่มีอะไรเหลือเลย
ครับ ดร.เอ้ครับดูเหมือนว่าโมเดลไอ้เรื่องของเนเธอร์แลนด์อะไรเนี้ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเขาก็พูดมีการเสนอกันเหมือนกันนี่มันก็ผ่านมา10 ปีแล้วมันยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่มีนะครับที่จริง ไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คนอาจจะไม่คิดว่ามันจะมีความรุนแรงขึ้นแต่ไอ้ตรงนี้ที่น้ำรั่วเนี่ยอันนี้มันพื้นฐานสุดเลยอ่ะ
ครับ
ถึงแม้วันนี้เรายังไม่ได้เริ่มทำระบบป้องกันปากแม่น้ำแบบเนเธอร์แลนด์หรือแบบอิตาลีที่เวนิส
อืม
แต่วันนี้น้ำมันไม่ควรทะลักแบบนี้
อืม
ที่สภาวิศวกรย้ำก็คือเรารู้ก่อนนะ ทุกท่านเห็นใช่ไหมครับเรารู้ก่อนที่สมุทรปราการน่ะรู้ก่อน1 สัปดาห์แล้วเราก็พอจะรู้ด้วยว่าน้ำมันจะรั่วตรงไหนได้ตรงนี้มันพอประทังได้ในวันนี้
ครับ
นะครับ
แต่
แต่ว่าจากวันนี้ไปที่คำถามก็คือในอนาคตต้องทำยังไงสภาวิศวกรนะครับผมเองในฐานะวิศวกรทางด้านนี้ก็ยังยืนยันว่าต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าการทำเขื่อนปากแม่น้ำเนี่ย
อืม
เราต้องมาคิดอย่างจริงจังแล้วนะครับปล่อยไว้อย่างนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ
ดูเหมือนว่าปัญหาสถานการณ์น้ำในปีนี้แต่ละคนแต่ละพื้นที่ตั้งแต่ลุ่มน้ำที่อยุธยาเลยลงมาสิงห์บุรีชัยนาทต่างคนต่างกั้นกันไว้หมดเลยแล้วมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เวลาน้ำพังทลาย มันเข้าไปทำให้ความเสียหายเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ที่จริงแล้วน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่เดาใจได้ง่ายนะ ถูกไหมครับ เพราะว่าน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำยังไงก็ต้องผ่านมาแถวกรุงเทพแหละ ถ้าเกิดไม่ผ่านจะทำยังไงก็ต้องออกทะเลเขาต้องพยายามทุกวิถีทางถูกไหมเช่นเดียวกันหนุน เวลาเขาสูงมาก็ต้องหาที่ไป เพราะงั้นเนี่ยเราพอจะคาดการณ์ได้ ไม่อยากจะให้ไปโทษพี่น้องประชาชนนะ เพราะประชาชนเราก็ คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีความรู้ โดยส่วนใหญ่แม้มีความรู้อาจจะตื่นตัวแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะงั้นมันเป็นหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับที่ต้องเตรียมการล่วงหน้า
ครับ
และก็ต้องวางแผนป้องกันในระยะยาวด้วย